ตอนที่ 24 ตั้งแต่สมัยก่อนมนุษย์พยายามทดลองใช้มหาเวทมนต์เพื่ออัญเชิญผู้กล้าอยู่หลายครั้งนัก และทุกครั้งที่ล้มเหลวพวกเขาก็จะทิ้งคนจากการต่างโลกไว้ในหุบเหวความตายเพื่อปิดบังความลับของเวทมนต์ ท้ายที่สุดดวงวิญญาณจำนวนมากก็ไหลมารวมกันที่หุบเหวแห่งความตายและทำให้ช่องว่างระหว่างความเป็นจริงและห้วงลึกเชื่อมต่อกัน จากตรงนั้นเองห้วงลึกก็เริ่มไหลทะลักออกมา ดวงวิญญาณของห้วงลึกที่ถูกปล่อยออกมา มันควรจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ทว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นจริง วิญญาณเหล่านั้นถูกปล่อยออกมาจากห้วงลึก แล้วศพพวกนั้นก็มาจากห้วงลึกสินะ ถ้างั้นศพมังกรที่ปรากฏตรงหน้าฉันตอนนี้ก็ นั่นคือสิ่งที่ข้าปล่อยออกมาเพื่อช่วยเจ้า แต่ตอนนั้นทำให้ข้าพัวพันกับความเป็นจริงอย่างลึกซึ้ง และผลจากการนั้นการมีอยู่ของข้าถูกฝ่ายศัตรูจับการเคลื่อนไหวได้ การมีอยู่ของข้าในโลกความเป็นจริงถูกศัตรูตรวจจับได้เข้าเสียแล้ว ศัตรูหรือว่าหมายถึงพวกปีศาจงั้นเหรอ ใช่แล้ว พวกมันมาเป็นศัตรูด้วยเหตุผลบางอย่าง หากการรั่วไหลเพิ่มขึ้นอีก ความเชื่อมโยงกับโลกความเป็นจริงก็น่าจะถูกมันจับได้แน่ และปีศาจจำนวนมากก็ถาโถมเข้ามาเพื่อทำลายห้วงลึกนี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นไม่เพียงแค่เจ้าเท่านั้น แต่เหล่าผู้คนที่เจ้ารักก็จะถูกดึงเข้าสู่มหาสงครามด้วย ข้าน่ะไม่ต้องการสงครามหรอก แต่หากไม่มีผู้กล้าโลกนี้ก็จะถึงกาลอวสาน มนุษย์คงจะใช้มหาเวทลับอีกครั้งแน่ ผู้มาจากต่างโลกเอ๋ย ข้าจะมอบพลังที่ให้เจ้าต่อสู้กับผู้กล้าได้ แต่จงจำไว้ ห้ามใช้คนจากต่างโลกไปยังหุบเหวแห่งความตายอีกเด็ดขาด และฆ่าพวกที่ใช้มหาเวทลับให้สิ้นซาก โทษทีนะ สเกลเรื่องมันใหญ่เกินไปจนตามไม่ทันน่ะ เอ๊ะ งั้นเหรอ แต่พอได้ฟังแล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องบางอย่างขึ้นมาได้ ฉันได้พบกับเพื่อนพ้องคนสำคัญและผู้คนที่คอยดูแลฉันในโลกนี้ ฉันเลยคิดว่าอยากจะสู้เพื่อพวกเขาและปกป้องพวกเขาให้ได้ แต่เหตุผลที่ฉันเริ่มต่อสู้ตั้งแต่แรกก็คือ เพื่อให้พวกที่อัญเชิญฉันมาโดยพลการ ให้หัดรู้สึกสำนึกซะบ้าง อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ความโกรธแค้นที่ถูกพวกนั้นเรียกตัวมาอย่างเอาใจแต่ใจ ผู้มาจากต่างโลก เจ้าจะช่วยข้างั้นเหรอ ไม่หรอก ฉันก็แค่จะไปทำเป้าหมายแรกสุดของฉันให้สำเร็จเองก็เท่านั้น ไม่เจ็บสักนิดเลย อะไรเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยนี่หว่า ฉันจะจัดการแกให้กระจุยแล้วดูซิว่าแกมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ อ้อ อีกแล้วเหรอ แย่จริงๆนะ แกนี่ไม่ค่อยมีไหวพริบเอาซะเลย นั่นมันไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว มันไม่ได้ผลหรอกโว้ย ในสภาพนี้ฉันคือผู้แข็งแกร่งที่สุด เอาใจไว้ซะด้วย หอ ใครวะ อะไรกัน ยายผู้หญิงนี่ตัวโตนี่มันอะไรเนี่ย นี่ฉันสู้กับยายนี่อยู่หรอกเหรอเนี่ย นึกว่าเป็นไอ้แก่นั่นซะอีก งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ต่อต้านสินะ ดูเหมือนบทบาทของฉันจะจบลงแค่นี้แล้ว ลาก่อนเจ้าผู้หลงทาง ขอให้เธอพบกับความตายที่สงบนะ น่าเจ็บใจจริงๆ ถ้าฉันใช้พลังเต็มที่ได้แล้วก็ไม่ทางแพ้หรอก และคำว่าผู้หญิงตัวใหญ่นี่มันอะไรฟะ ที่จริงแล้วแกแค่ตัวเล็กเองไม่ใช่หรือไง โครงกระดูกคนนั้นจะเป็นคนที่ไปสู้ด้านนอกสินะ เอ๊ะ โอ้ ยินดีต้อนรับนะผู้มาเยือนจากต่างภพ ไม่ละ พอเถอะเรื่องแบบนั้นน่ะ ว่าแต่คำพูดสุดท้ายของเจ้ามันไม่ดูน่าอายไปหน่อยหรอกเหรอ ทำเอาหวานยะเยือกไปหมดเลย ฉันกำลังพยายามคุยเรื่องจริงจังอยู่นะ แต่นี่มันน่าอายชะมัดเลย น่าๆ ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาขนาดนั้นก็ได้ ผู้มาเยือนจากต่างภพ ช่างเถอะ เอาเป็นว่าเวลามันไม่ได้มีเหลือเฟือแล้ว ฉันจะบอกเธอเรื่องตราประทับนั้นเองผู้มาเยือนจากต่างภพ นั่นน่ะไม่ใช่ตราคำสาป ให้คิดซะว่าเป็นเสาหลักสำหรับดึงพลังออกมาก็ได้ก็พอ เธอยังควบคุมพลังที่ได้มาจากดูดซับซากศพไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนักหรอก แต่ถ้ารีลิสเสานั้น เธอจะสามารถใช้พลังได้เหนือกว่าเดิม แต่จงจำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจนะ พลังของตราประทับมีต้นกำเนิดจากห้วงลึก หากใช้ผิดวิธี มันจะกลายเป็นพลังที่ถูกปีศาจหมายตาและเกิดอันตรายได้ ฟังให้ดีนะผู้มาเยือนจากต่างภพ ในโลกความเป็นจริงที่พวกเขากับฝ่ายปีศาจแอบซ่อนอยู่ การจะหาพวกทรยศออกมาเป็นเรื่องที่ยากมาก ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เห็นพลังนี้จงฆ่ามันทิ้งซะให้หมด ที่ว่ามานั่นคือสิ่งที่เชื่อมโยงไปยังการปกป้องผู้ที่ใกล้ชิดกับเธอเองนะ เข้าใจแล้วเวลาจะใช้จะระวังให้ดี ขอบคุณมากนะท่านราชา ไม่เป็นอะไรหรอก ข้าเองก็หวังกับเจ้าอยู่เหมือนกันนะ ว่าแต่ท่านราชา จะใช้พลังนี่ต้องตายทุกครั้งเลยเหรอ ก็เพิ่งบอกไปหยกๆว่าใช้ลิลิธไง ลิลิธงั้นเหรอ อันนั้นไง ถึงเวลาต้องตื่นขึ้นแล้วล่ะ ผู้มาเยือนจากต่างภพเอ๋ย เพิ่งนึกขึ้นได้แฮะ ไอ้ที่ไหลทะลักออกมาน่ะ ดูดซับมันไม่ได้เหรอ นั่นเป็นเรื่องที่ยากนะ เจ้าไม่ได้มีร่างกายที่ทนต่อการไหลทะลักได้เหมือนพวกเอลฟ์ พวกนั้นจะน่ะอายุยืน แต่สำหรับท่านชีวิตจะสั้นลงอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นอย่างนั้นดวงวิญญาณที่เจ้าดูดซับมาก็จะถูกดึงเข้ามาห้วงลึกแห่งนี้ แปลว่าฉันจะตายเหรอ ในโลกนี้สินะ เฮ้อ อีกแล้วเหรอเนี่ย ให้ตายสิ น่ารำคาญจริงๆ พวกแกนี่ชักจะกลับมามีชีวิตอีกแล้วนะ ขอโทษนะที่ต้องให้เสียเวลามานานมาก แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ รีลิส งั้นก็รีบมาทำให้มันจบๆกันไปเลยดีกว่าไหม ใส่สุดทั้งสองฝ่าย